สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแต่ครับเดีย๋ยวมาดูท่าขับของช่างบอยนะครับจานตัวไม่กำลังใจเหมือนมินไม่มาเลยทำหน้าดูครับดูดูต้องดูหน้าดีนะนี่ครับ ตั้งมากครับเข้ามาแดงมีแคปเชียสองคนให้กำลังใจครับนี่คนไปจับหนูเอาจากโตาจา้โตหนูฮะฮะเนียพ่อได้อด<ะ>อ,ดอม,<ะ>ออมอหมดโอ้ข้าวก็ สวยครับใช้ได้ครับด้านข้างจะมีคูบต้าครับเดี๋ยวข้างกันป่าเบิ้มครับฝั่งนี้น่าจะเป็นดีซีเจ็ด้วยเจ็ดสฟัปส่วนของเราก็ยันม่าบ้าพลังยีส <laughs> ไร่ครับวันนี้ ได้แล้วประมาณน่าจะสิบกว่าไร่ย็นน้อยอเดี๋ยวมด่อมืไทน,น,นี่เขาแะไปเทเลยเนอะเย็นน้อยไปน้ำบอ่อเจา้จาเจ้าถไปกับรถดําเดอครับมดใหไนี่แหละเฮจะเป็นของป้าน้อยครับข้าวแปลงนี้มีหนูนะครับแปลงนี้มีหนู โดแสงโด่แล <illa ises> ้วเคาหน้าดูเคาทำหน้าเๆๆเดี๋ยวก็ลุดโค้งเนาะ ฮะมันจังสีเงมันไม่เคยใสหรอกอีริมันจังสีเองจะมีแต่คนยอมเลยเกี่ยวเขาหมวกเงี้ยงกับผ้าใส่จมูกกับผ้าปิดดมันปอดมันดำหมดแล้ววะก็ขอว่าทุ่นตรงไหนหรอกโอ้โหันาดจังสีไปโทษเอาลงป่างามแห้งนี่นี่เขาหน่วยสมต้นนี่จังสีนี่อีริ คีดว่ามีหนูแท้นี่มันขึ้นบนเรียงยูยูนี่แหละมันบอกไปเขาดิบหรอกเดีย๋ยวเราจะมาดูหนูนครับเดี๋ยวจะให้เสียตัวจับหนูสักหน่อยจับหนูเป็นหรือเปล่าจับหนูเป็นไหมเดีย๋ยวบอกนะจับไม่เป็นหนูจับเป็นตะกบะนีนะ่ย่าจับเป็นไอ้หนูอมาเสียตัวนี่เดีย๋ยวเราจะไปลุ้นไปพร้อมกันครับว่ามีหนูไหม เสียงกันเกี่ยวขังกันหนุ่มฮู้ตะคู่ปตายเองมันมันเสียงมันมาคือกันเลยเด๋ยนครับเกี่ยวติดกันคู่ปตาเสียงจะดังกว่าเก่เมื่อก่อนผมนก็มีคู่ปตาครับขายไปแล้ว มอนโกรธใครมาก็ไม่รู้ไห,หนล่ะหนูโอ้โหนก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  เสร็จไหมยี่สิบไร่วันนี้นี่เหลือหนึ่งสองสามเก็บให้นันก็ให้หนาแค่นั้นเองเลี้ยอยู่มั้งอันสี่มื่นมืดตัวนี้เห็นเปิดข้างมาแล้วแป๊บเดียวหรืพี่วานนาะฝั่งนี้เปิดข้างมาแล้วครับมีแต่ข้าวยืนข้าวล้มเก็บหมดแล้วเหลือด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวยังวนโอ้ยนี่แหละที่้ามันอยู่นี่แหละน่ครับเสียนตัวลงจากรถพ่วงเพื่อที่จะมาจับหนูครับพี่น้อง สีปีแล้วครับเจ้ามาแดงฮะฮะคืเอเงียบเสะ สงสัยจะไม่มีหนูเพราะว่าตอนผมเกี่ยวนานุ้นที่หนูวิ่งข้ามมาครับข้ามมาขนาดนี้แล้วมาเข้านานี้แต่ทำไมถึงเงียบจังคือสิบ่มีไปหรอมัง้ง หนูตัวใหญ่ครับปีนี้เห็นหลายตัวแล้วไม่ได้สักตัวไม่เห็นมีอะไรสักตัว เด็กน้อยเป็นบ้าแล้วครับโอ้อะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ